พี่โอมาให้กำลังใจพี่ชายพี่คิมให้กำลังใจเพื่อน
อ๋อใช่ค่ะเอาใครก่อนดี
พี่คิมมาเลย
ค่ะก็วันนี้ก็ ตั้งใจมาให้กำลังใจพี่ป๊อกแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะที่มาวันนี้แล้วก็ดีใจกับพี่ป๊อกที่แบบค่อยๆเติบโตด้วยเนาะแล้วก็เฮ้ยพี่ชาย คุณ
My brother ก็มาด้วย
อ่า
พี่ชายพี่มาโคมาด้วยเขาก็มากับ Mindset Mob กับพวกพี่ป๊อกด้วยครับผมก็มาให้กำลังใจทั้งคู่เลยครับ
ได้ฟังได้เห็นพี่ชายอยู่ภายใต้นี้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับเพราะว่าก็สนิทกับพี่ป๊อกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจพี่ชายผมได้มาอยู่กับเขาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเขาก็มาแนวเดียวกันอยู่แล้ว
จะมา feat ไหมฮะพี่โอ
ครับ
จะมีแบบโปรเจกต์พิเศษมา feat กับเขาบ้างไหม
เอาแน่นอนอยู่แล้วฮะ
เฮ้ย
เอ้
ครับผม
ยจริงว่า
เดี๋ยวชวนคิมเบอร์ลี่มาด้วย
ไปด้วยได้ปะ
ไปได้สิ
แรปเปอร์หญิง
แรปเปอร์ได้
โอ
ว่าจะขอออกซิงเกิล
้
ใช่
งั้นโชว์ก่อน
เออ
เซเลย
งั้นโชว์ก่อนนิดนึง
เดินเซ
ครับ
โชว์ก่อนนิดนึง
ลองสิ ลองสักหนึ่งตับเป็นยังไงจังหวะของเราจังหวะ beat ของเราเป็นไง
จับดิ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาต
โอ้ยอีกแล้วเพลงนี้อีกแล้ว
โอ๊ย
ทำไมคิดมันทำไม
อย่าเลย อย่าเลย
ช่วงนั้นล่ะเพลงนี้คือดังมากตอนที่ถ่ายละครเรื่องหมอหลวง
เออ
แล้วนางคือร้องทั้งวันเป็นเวลา1 เดือน
จนคิมรำคาญ
ให้ทุกคนฟัง
จนคิดแบบ
ใส่หูเขาไป
เออ
เขาบอกรำคาญพี่โอพอเหอะเพลงเนี้ย
แล้วเราหยุดไหมเรา
ไม่หยุดสิ
เรา
เราซ้อมอยู่
อ๋อ
เมื่อวานอยู่ด้วยกันทั้งวันก็ร้องเพลงนี้
เออ
ใช่
ทำไมเพลงมันดีมากหรือยังไงพี่โอ
วันนี้ก็ร้องอีก เพลงมันยังไง
ผมชอบดูตลกอันนี้ที่ใช่ครับ
อ่า เออเออเออ
ใช่แต่เพลงห้ามร้องนะก็เลยอย่าพูดถึงเลย
อ๋อโอเคโอเค
งั้นเราไปเป็นตลกไหมเราไม่ต้องแรปไหม
แรปสิผมใส่แรปคิม
เออ ไหนแรปยังไงลองแรปให้ดูหน่อยสิเผื่อแบบเออแบบใครเห็นจะได้แบบ เออพี่ปองได้ทำ featuring หน่อย
อย่าเลยพี่
เอาเหรอ
ใช่เดี๋ยวมาเป็นเพลงทีเดียวเลย
อ่า ลองฮึมฮึมได้ไหมฮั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 ม
บิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดไปบิดมาสะใจโอ้โห
เออโหได้อยู่นะ ได้กีตรงอ่ะแล้วพี่คิมล่ะ คิมมีไหมมีสักหนึ่งบทเพลงเหมือนเขาไหมสู้หน่อย
คิมเหรอคะ
เออ
คิมถนัดแรปภาษาอังกฤษ
อ่ะไหนล
อ่า
อง sample หน่อย
ไม่ได้
ตั้งข้าวก่อน
ต้องใช้เครื่อง
อ่า
จูน เอาเตาจูนเยอะ
เอออ่ะแล้วปกติฟังเพลงแนวค่ายของแบบของพี่ป๊อกเขาเราจะเป็นแนวไหนเราจะโยกยังไง
ๆฟังก็ฟังทั้งวิบวับแล้วก็ อะไรนะเดินเซดีครับเดินเซอะไรอ่ะ
อ่า
เพล
วิบวับนี่ร้องไงวิบวับนี่ร้องยังไง
งผมวิบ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 
เออ เออ
โอ้ยโดนให้ฟังอยู่หลายรอบอยู่
โดนบังคับเหรอ
โดน ไม่
ช่วยปั่น
เพลงเขาดังมากค่ะ 300 กว่าล้านวิวแล้วโอ้โหปังมากจริง
เออ เออ
ใครที่สนใจแนวฮิปฮอปก็เลือกฟังเพลงของค่ายนี้ได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
Mindset Mob อ่ะ
นี
พูด่ถึง feedback ละครหมอหลวงหน่อยตอนแรกเรตติ้งแบบพุ่งทะลุเพดานไปเลย
เออ
โอ้ยดีใจมากดีใจมากๆเลยค่ะ
โอ้โห หายเหนื่อยครับดีใจครับแล้วก็อยากให้ คงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
เออให้ดีขึ้นดีขึ้น
อยากให้ดูใช่ให้ดูอีกเยอะๆครับ
บอกว่าเรตติ้งนี่สูงเป็นประวัติศาสตร์ของช่องสาม
ว้าว
โอ้โห
จริงเหรอคะ
เออ ว้าวไปก่อน
ไม่รู้เลยอ่ะ <laughs> ก็ดีใจนะคะที่คนดูแบบชอบแล้วก็ได้รับ feedback แบบค่อนข้างบวกมากๆเลยค่ะว่าคนดูแบบรู้สึกว่าเป็นละครที่มีสาระด้วยแล้วก็แฝงความน่ารักอาจจะไม่ได้โบ๊ะบะเหมือนเรื่องทองเอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็มีความน่ารักมีความหยอดความฮาอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ใช่ครับ ถูกต้องที่สุด
อันนี้มันเหมือนมันถูกจริตคนดูในช่วงนี้ไหมแบบเขาอาจจะแบบเจอเรื่องเครียดเรื่องอะไรพอมาเจอดูเรื่องนี้คือมันก็ได้ความรู้ด้วยแล้วก็เบาสมองด้วย
เออ ใช
ใช่ครับเห่มือนตอนเราโปรโมทเราบอกแล้วครับว่าเรื่องนี้อมยิ้มทั้งเรื่องแล้วก็ได้ความรู้ด้วยอะไร
จริง
ลักษณะไหนอมยิ้มลักษณะไหนพี่โอ
แบบ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเออยังไงอะ
เออ
ตอนที่ดูไปที่เช็ค feedback แบบ real time เลยไหมว่าแบบยังไง ว่ายังไง
คิมอ่านทวิตเตอร์อยู่ค่ะไม่ได้เข้าไป Twitter ตั้งแต่ละครเรื่องที่แล้วอะค่ะแล้วก็เพิ่งจำ password
โหเกือบ 10 ปี
โอ้โห
ได้
นานไป
ไม่นานขนาดนั้น
ขนาดนั้น ก็เลยเข้าไปแล้วก็ดู feedback ไปด้วยก็ตลกดีอะค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างส่วนใหญ่ว่าไง
เออ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าแบบเออเป็นละครดีมากเลยแบบสนุกทุกตอนไม่มีตอนไหนที่แบบ เหนื่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดเร็วตัดกระชับแล้วก็คนจะชอบพี่โอตอนด่าคิม
อ๋อ
เขาบอกว่านางเอกดูสู้ชีวิตตั้งแต่ตอนแรกเลย
เออ
เออชีวิตอีบัว จริง
เหมือนปลุกกระแสละครไทยในช่วงนี้ด้วยนะเพราะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังแล้วเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะพี่
เออมันต้องยังไงพี่โอ
อันนี้ผมขอเลยได้ไหม
ขอยังไง
ดูสด
อ่า
ใช่แล้วพอติดใจค่อยไปดูย้อนหลังอีกที
อ่าดูซ้ำ
ใช่ช่วยกันนิดนึง
อ่า เออเออเออก็ถือว่าปลุกกระแสในมุมของการแบบเออได้ประมาณเนี่ยเออ
ใช่จ้ะ
ค่ะก็อยากจะให้ดูแบบความบันเทิงดูแบบ real time กันด้วยแล้วกันเนาะก็จะได้สนุกสนานไปด้วยกันแล้วถ้าสมมติว่าอะไรที่แบบดูไม่ทันอะไรเงี้ยค่อยไปย้อนเอาเมื่อคืนพี่โอดูสดและพี่โอก็ย้อนกลับไปดูด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
เออดูสองรอบเลย
ตอนแรกเรตติ้งขนาดนี้ตอนสองตอนสามตอนสี่
อ่า
จำไม่ได้ <laughs> เป็นยังไงคะ
คือความในการ เราถ่ายทำไปเป็นไง
ก็ขอ ก็ต้องบอกว่ามันสนุกขึ้นเรื่อยๆน้องคิมเพราะว่า
อ่ะ
ตอนเราอ่านบทก็เราก็รู้ว่าเรื่องนี้ มันมีเหตุการณ์อะไรพาไปเรื่อยๆครับก็เลยอยากให้ติดตามจริง
ใช่
ช่วงถ่ายนี่ก็คือเหนื่อยมากถูกไหมฮะเรื่องนี้ ด้วย location ด้วยอะไรต่าง
ๆมีความสุขอันนี้ปิดกล้องเขาร้องไห้
ๆแล้วเหรอ
ใช่ไม่อยากให้ปิด
เขา อยากถ่ายต่อ
อ๋อเหรอ
เขาไม่ให้คิวสุดท้ายไม่ได้ปิดสักทีเ
ไม่ยอม
อ่า
พราะว่าเขาไม่ยอมปิด
ให้
เอาจริงเหรอ
เขาไม่อยากเลิก
เล่า moment นี้เรา
อ่า
moment
ก็รู้สึก happy อะค่ะเวลาไปกองคือได้เจอแบบพี่โอได้เจอทีมงานทุกคนที่เราแบบสนิทคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเหมือนแบบเหมือนมาบ้านอีกหลังนึงอะเหมือนไม่ได้มาทำงานไม่ได้มาทำถ่ายละครเลยอะค่ะแล้วก็พี่ชุบก็คือ
อืม
chill แล้วก็น่ารักมากๆเลยด้วยค่ะก็เลยแบบไม่ให้คิวปิดกล้อง
เพื่อยืดเวลาไว้
จริงเพราะว่าปิดเร็วไป
เออแล้วได้ยิน
แรปเปอร์ข้างหลังเริ่มโกรธแล้วนะฮะ
หาทำไม
แรปเปอร์อยากจะสัมภาษณ์กันแล้ว
รอก่อนให้รอก่อน
อ๋อ
อ๋อไม่ได้
แล้วเราไม่อยากปิดกล้องเพราะอยากได้ยินพี่โอร้องเพลงอะไรนะ
เพลงนี้แหละบิณฑบาตเนี่ย ชื่อเพลงอะไร
อ่ะฝากละครหน่อยคุณขาชวนดูหน่อย
โอ้ครับ
ค่ะก็ฝากละครเรื่องหมอหลวงด้วยนะคะนี่เพิ่งจะ EP แรกเองค่ะก็ฝากสำหรับ EP ต่อๆไปด้วยนะคะก็เป็นละครที่แบบ มีเรื่องความบันเทิงด้วยแล้วก็มีสาระด้วย
ใช่ทุกวันจันทร์อังคาร 20:30ครับอยากให้ทุกคนดูสดเยอะๆครับช่วยกันสนับสนุนละครไทยเยอะๆครับเขาจะได้จ้างผมอีก
เออ แล้วมีงาน
ฝากไว้ด้วยครับเพราะว่ามันสนุกจริงๆครับแล้วก็ได้ความรู้อมยิ้มทั้งเรื่องเลยครับ
วัตถุประสงค์หลักคือเรื่องนี้
ใช่
ครับ
วัตถุประสงค์หลักคือเรื่องอยากได้งานหรือว่าเรื่องอยากให้คนกลับมาดูละครสด
อยากให้
อยากให้คนดูละครสดอยากให้แบบละครปังๆอยากให้คนแบบว่า
ได้
และมีกำลังใจการทำละคร
ได้ความรู้ด้วยใช่
ได้ความรู้เกี่ยวกับตัวยาสมุนไพรไทยด้วยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้มีแฟนๆมาถามไหมยาตัวนี้อะไรยังไงมีไหม
วันนี้ให้มีแฟนคลับมาให้กดไอ้ตรงเส้นปัตตคาตแต่ว่าผมลืมไปแล้วเพราะว่า เดี๋ยวกดไปโดนผิดปัตตคาต
เอออันนี้เรื่องจริงไหม
ไม่ได้ เรื่องจริง
เรื่องจริงเรื่องจริง
คือตอนนั้น
จริง
เออ
พี่ไม่เชื่อโอ้แล้วอ่ะ
ตอนที่ถ่ายอ่ะแสดงว่าเราแบบเชี่ยวชาญเลยใช่ไหม
ผมกดเส้นเขาไง
อ่า
ในเรื่องไง
เราคือคอเบี้ยวไปเลย
ไม่ผมอุ้มคิมด้วยไงในเรื่อง
อ๋อ
ก็
อ่ะก็เลยเมื่อย
แล้ว
ในเรื่อง
มันกลายเป็นเราอะคอเบี้ยว
ใช่เส้นปัตตคาตยึดไง เนาะ
เอาเลยจบไหมจบแล้วโอเค
จบเนาะจบผม ขอบคุณครับ